Baby Bedtime story นิทานเรื่อง มิตรภาพของเม่นกับนกฮูก ในป่าแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยต้นไม้หนาทึบ มีสัตว์สองตัวที่นิสัยต่างกันสุดขั้วอาศัยอยู่ใกล้กัน นั่นคือเม่นที่อารมณ์ร้อนและหุนหันพลันแล่น กับนกฮูกที่สุขุมเยือกเย็นและมักชอบวางแผนก่อนลงมือทำ เม่นและนกฮูกไม่ได้เป็นมิตรกันมาตั้งแต่แรก ทั้งสองมักจะเถียงกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ เม่นมักบ่นว่านกฮูกขี้เกียจ เจ้ามัวอยู่แต่บนต้นไม้นั่นทั้งวัน ไม่เห็นจะทำอะไรเลยสักนิด เอาแต่พูดว่าต้องวางแผนก่อน แต่ไม่เห็นลงมือทำ นกฮูกเองก็ไม่ยอมแพ้ ตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า เจ้าเองก็ใช่ว่าจะดีนะ เจ้าทำอะไรโดยไม่คิดให้ดีก่อน และสุดท้ายก็มักจะทำให้ตัวเองลำบากอยู่เสมอ วันหนึ่ง ในช่วงเช้าตรู่ เม่นกำลังขุดดินอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงดินที่กระเด็นทำให้นกฮูกที่เพิ่งหลับจากการออกหากินตอนกลางคืนสะดุ้งตื่น นี่เจ้าเม่น เจ้าจะเสียงดังไปถึงไหนกันเนี่ย ข้าเพิ่งจะได้นอน เจ้ากำลังขุดดินหรือจะทำลายป่ากันแน่ อ้าว นี่ข้าทำงานอยู่นะ ไม่ได้เล่นเสียหน่อย ทำไมเจ้าถึงต้องมาบ่นข้าด้วยล่ะ ก็เจ้าเสียงดังจนข้านอนไม่หลับนะสิ นี่มันยังเช้าอยู่แท้ๆ เจ้าน่าจะรู้ว่าข้าต้องการพักผ่อน ถ้าเจ้าอยากพักผ่อนก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นสิ ตรงนี้ไม่ใช่บ้านของเจ้าคนเดียวสักหน่อย เจ้าก็เหมือนกันนั่นแหละ ทำอะไรโดยไม่คิดถึงคนอื่นบ้าง เจ้ารู้ไหมว่าการขุดดินแบบนี้ มันจะทำให้รากต้นไม้เสียหายได้ อ้าย ที่เจ้าเองก็บินไปจับแมลงตอนกลางคืน ก็บินไปจนกิ่งไม้ตกลงมาเหมือนกันนั่นแหละ ข้าก็ไม่เคยเห็นว่าอะไรเจ้าสักหน่อย ทั้งสองเริ่มโต้เถียงกันดังจนสัตว์อื่นๆในป่าเริ่มมองด้วยความเหนื่อยใจ เจ้ากระรอกตัวน้อยกระซิบบอกกับกระต่ายว่า นี่สองตัวนี้ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ข้าเห็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะ ใช่ ข้าก็หวังว่าสักวันพวกเขาจะหยุดทะเลาะแล้วก็หันมาคุยกันดีๆได้สักทีนะ ในทุกๆวัน นกฮูกและเม่นยังคงเถียงกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่เจ้าทำอะไรแบบนี้ เพราะเจ้าไม่คิดถึงผลที่ตามมานะสิ ใจร้อนแบบนี้จะทำให้เจ้ามีปัญหาเข้าสักวันหนึ่งนะ เจ้าเม่น แล้วเจ้าล่ะ เอาแต่พูดว่าวางแผนวางแผน ไม่เห็นจะลงมือทำอะไรเลยสักนิด ข้าทำอะไรได้มากกว่าเจ้าแน่นอน เจ้านกฮูก หลังจากถกเถียงกัน นกฮูกก็บินหนีขึ้นไปบนยอดไม้ ส่วนเม่นก็เดินกระฟัดกระเฟียดกลับไปที่รังของมัน อยู่มาวันหนึ่ง เม่นพยายามสร้างรังใหม่ เพราะรังเดิมของมันพังลงจากลมพัดแรง แต่มันเลือกที่ไม่เหมาะสม มันเลือกสร้างรังในพื้นที่ต่ำใกล้แม่น้ำลำธาร นกฮูกเห็นจึงอดที่จะเอ่ยขึ้นไม่ได้ว่า นี่เจ้าเม่น เจ้ากำลังทำอะไรอยู่น่ะ ทำไมถึงเลือกทำรังตรงนั้นล่ะ ข้าก็กำลังสร้างรังใหม่อยู่นะสิ เจ้าไม่เห็นหรือไง ตรงนี้ใกล้น้ำดีจะตาย เวลาข้าหิวน้ำ ข้าก็จะได้เดินไม่ต้องไกลมาก แต่เจ้ารู้ไหมว่าเวลาฝนตก น้ำจากลำธารอาจจะไหลเอ่อท่วมตรงนี้ รังของเจ้าก็จะไม่ปลอดภัยนะ เฮ้อ เจ้าอย่ามายุ่งกับเรื่องของข้าเลย ข้ารู้ว่าข้ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ต้องมาสนใจข้านักหรอก นกฮูกถอนหายใจยาว และบินกลับไปที่ต้นไม้ใหญ่ของมัน หลังจากนั้นไม่นาน ฝนก็ตกหนักติดต่อกันหลายวัน น้ำจากลำธารเอ่อท่วมตามคำเตือนของนกฮูก รังของเม่นถูกน้ำพัดพังทลาย จนมันต้องหาที่อยู่ใหม่อย่างเร่งด่วน เม่นที่กำลังตกใจและหมดหวัง จึงวิ่งวนไปมาโดยไม่มีแผนว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปดี นี่ เจ้าควรหยุดเดินก่อนนะ แล้วฟังข้าสักหน่อย นกฮูกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆส่งเสียงเรียก เม่นที่ร้อนใจตอบกลับไปว่า ข้าไม่มีเวลามาฟังคำแนะนำอะไรของเจ้าหรอกนะ น้ำกำลังจะพัดทุกอย่างไปหมดแล้วไม่เห็นไง นกฮูกมองเม่นด้วยสายตาอ่อนโยน และพูดขึ้นว่า ยิ่งเจ้าวิ่งผ่านไปมา เจ้าก็จะเหนื่อยเปล่า เม่นที่ทั้งหนาวทั้งเหนื่อย ตัดสินใจฟังเจ้านกฮูก และขอความช่วยเหลือจากเขา แล้วข้าควรจะทำยังไงดีล่ะ เจ้านกฮูก เจ้าจะพอช่วยข้าบ้างได้ไหม ได้สิ ข้าเป็นห่วงเจ้านะ ตามข้ามาสิ ข้ารู้ว่ามีต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง และก็ปลอดภัยสำหรับเจ้า เม่นลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจเชื่อคำพูดของนกฮูก ทั้งสองร่วมมือกัน นกฮูกบินนำทาง และคอยบอกเส้นทางที่ปลอดภัยให้กับเม่น ส่วนเม่นใช้หนามแหลมคมช่วยเคลียร์เศษกิ่งไม้ และใบไม้ที่ขวางทางอยู่ นี่ เจ้าเม่น ข้างหน้ามีน้ำไหลเชี่ยวนะ เราต้องอ้อมไปอีกทางนึง แต่ทางนั้นมันมีกิ่งไม้ขวางทางอยู่นะ ข้าจะใช้หนามของข้าช่วยเคลียร์ทางให้ก็ได้ หลังจากเดินทางฝ่าฟันฝนและน้ำท่วม ทั้งสองก็ถึงต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง เม่นสามารถพักอาศัยอยู่ในโพรงที่แห้งสนิทได้อย่างปลอดภัย และยังเป็นที่หลบภัยให้สัตว์อื่นๆได้อีกด้วย มันหันมาขอบคุณนกฮูกด้วยความจริงใจ นี่ เจ้าเม่น ข้าขอโทษนะ ที่เคยดูถูกเจ้ามาก่อน และก็ต้องขอบคุณเจ้าอย่างมาก ที่ไม่ทิ้งข้าในยามที่ข้าลำบาก โอ้ย ไม่เป็นไรหรอก เราอาจจะต่างกัน แต่ข้าก็รู้ว่าเจ้ามีความกล้า ที่ข้าชื่นชมเช่นกัน เราทั้งสองก็มีสิ่งที่ดีของตัวเอง ข้าไม่โทษเจ้าหรอก เวลาผ่านไป ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่ง นกฮูกพบกับปัญหาใหญ่ ในยามค่ำคืนที่เงียบสงบ ลมพายุพัดแรงจนกิ่งไม้ที่นกฮูกอาศัยอยู่หักลง นกฮูกหนีออกมาได้ทัน แต่มันไม่สามารถนำไข่ที่กำลังจะฟักออกมาได้ นกฮูกตื่นตระหนก และบินไปหาเม่นที่กำลังนอนอยู่ในโพรงไม้ นี่เจ้าเม่น ข้าต้องการความช่วยเหลือ ไข่ของข้ายังอยู่บนกิ่งไม้ที่หักลงมา แต่ลมมันพัดแรงเกินกว่าที่ข้าจะบินกลับไปเอามันได้ เม่นลุกขึ้นทันที นี่ไม่ต้องห่วงหรอก ข้าจะช่วยเจ้าเอง เมื่อเม่นและนกฮูกมาถึงต้นไม้ใหญ่ ทั้งสองพบว่าไข่ของนกฮูกไม่ได้อยู่บนกิ่งไม้ที่ตกลงมาอย่างปลอดภัย แต่มันกลิ้งไปติดอยู่ในรอยแยกของหินใหญ่ที่อยู่ใกล้กับลำธาร นั่นไงไข่ของข้าอยู่ตรงนั้น แต่มันกลิ้งไปติดในรอยแยกของหิน นี่ไม่ต้องห่วงหรอก ข้าจะช่วยดันหินออก เจ้าอยู่นิ่งๆก่อนก็แล้วกัน เม่นพยายามดันก้อนหินด้วยหนามของมัน แต่ก้อนหินหนักเกินไป และลำธารที่อยู่ใกล้ก็ดูเหมือนจะไหลแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฝนที่เพิ่งหยุดตก เจ้าหินนี่มันหนักจริงๆเลยนะ ข้าต้องหาวิธีอื่นแล้วล่ะ เร็วเข้าเม่น ถ้าน้ำไหลแรงกว่านี้ ไข่ของข้าก็อาจจะถูกน้ำพัดไปได้ ในขณะที่เม่นพยายามคิดหาวิธีอื่น จู่ๆ งูตัวหนึ่งก็โผล่ออกมาจากรอยแยกของหิน งูตัวนี้หวงร่างของมัน และคิดว่าเม่นกับนกฮูกจะมาแย่งที่อยู่ของมัน นี่พวกเจ้ามาทำอะไรในเขตของข้า ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นข้าจะฉกพวกเจ้า เม่นตั้งหนามและพูดกับเจ้างูว่า เราไม่ได้มารุกรานเจ้า แค่ต้องการนำไข่ของพวกเรากลับคืนมา เจ้าก็อย่ามาขวางทางพวกเราเลย ไม่มีทาง ถ้าพวกเจ้าจะเอาไข่ไป ต้องผ่านตัวข้าไปก่อน เม่นไม่ยอมถอย มันตั้งหนามเตรียมสู้ แต่นกฮูกรีบห้ามไว้ นี่เจ้าเม่น อย่าใช้กำลังเลย เราอาจพูดคุยกับมันก็ได้ แต่มันขู่จะทำร้ายเรานะ ข้าจะลองเจรจากับมันดู ข้ารู้ว่าเจ้ารู้สึกโมโห แต่บางครั้งการสงบสติอารมณ์อาจจะช่วยหาทางออกก็ได้นะ นกฮูกเข้ามาพูดคุยกับงูอย่างใจเย็น พยายามอธิบายว่าพวกมันไม่ได้ต้องการรังหรือที่อยู่ของงู เพียงแค่ต้องการไข่ที่กลิ้งมาติดอยู่ในรอยแยกของหิน เราไม่อยากสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าหรอกนะ แต่ไข่ของข้าตกลงมาโดยบังเอิญ หากเจ้ายอมให้เราเอามันกลับไป เราสัญญาว่าเราจะไม่มารบกวนเจ้าที่นี่อีก งูนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ถ้าเช่นนั้นข้าจะยอมให้พวกเจ้าพาไข่ของเจ้ากลับไป แต่จงรักษาคำพูดว่าอย่ากลับมาที่นี่อีก เมื่อได้รับคำอนุญาต เม่นจึงใช้หนามดันไข่อย่างระมัดระวังจนหลุดจากรอยแยกของหิน และนำกลับมาให้กับนกฮูก ขอบใจเจ้ามากเลยนะเม่น ถ้าไม่ได้เจ้า ข้าคงไม่มีวันได้ไข่คืนมาเป็นแน่ ข้าก็ต้องขอบใจเจ้าที่ช่วยพูดกับงู ถ้าข้าใช้กำลัง สถานการณ์ก็อาจจะเลวร้ายกว่านี้ก็ได้ ทั้งสองเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ว่าความกล้าหาญของเม่นและความสุขุมของนกฮูกสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี หลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ ความสัมพันธ์ของเม่นและนกฮูกยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้น นกฮูกยังคงช่วยเหลือเม่นในเรื่องของการวางแผนและการคิดให้อย่างรอบคอบ ขณะที่เม่นมักจะช่วยนกฮูกด้วยความกล้าและการลงมือทำในสถานการณ์ที่ฉุกเฉิน ทั้งสองเรียนรู้ว่าความแตกต่างของพวกมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องถกเถียงกัน แต่กลับเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันให้กลายเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราแต่ละคนมีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน การยอมรับและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราจะทำได้เพียงลำพังเท่านั้น
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ